สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าว วันนี้อยู่กับเจน่าเจน่าเลนพาเมลี่นะคะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกด้วยเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของพื้นที่สาธารณะใจกลางชุมชนแออัดนะคะ ที่ถูกรังสรรค์ดัดแปลงจากตึกร้างที่ถูกทิ้งมาอย่างยาวนานค่ะคุณผู้ชม ให้กลายเป็นพื้นที่นะคะสำหรับเด็กๆเนี่ยได้ออกมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ และออกกำลังกายร่วมกันค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
จากอาคารร้างที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร ถูกดัดแปลงให้เป็นพื้นที่สาธารณะในรูปแบบของลานเซิร์ฟสเก็ตที่ตั้งอยู่ใจกลางชุมชนแออัด
อาคารนี้อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี แล้วก็ร้างมานานมาก
ฮะ
เราเข้ามาก็รู้สึกว่าอาคารมันมันดูดูมีเสน่ห์ดีเนาะก็เราก็เลยชวนเพื่อน architect
ครับ
จากฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นเข้ามาดูพื้นที่
เข้ามาดู
พอพอ architect กลุ่ม architect เขาเขาเข้ามาเห็นเนี่ยเขาก็ชอบอาคาร
ฮะ ฮะ
ก็เลยพยายามที่จะทำให้เป็น commercial เนาะจริงๆเราก็พยายามที่จะมาปลุกพื้นที่บริเวณนี้แต่ว่าบังเอิญว่ามันมีกิจกรรมสเก็ตเนี่ยที่มันฮิตขึ้นมาแล้วที่ปัตตานีมีมีแก๊งสเก็ตอยู่แล้วเราก็บอกว่าโอ้ถ้าทำเป็นลานสเก็ตนะเราน่าจะหลอกโอเปอเรเตอร์เข้ามาเล่นได้พูดง่ายๆมันจะมีคนเข้ามา
ครับ เป็นการดึงดูดให้เขาเข้ามาใช้ในพื้นที่
ใช่ ใช่
ลานสเก็ตกำปงกู ชื่อนี้ถูกตั้งขึ้นตามชื่อของหมู่บ้าน
บรรยากาศที่เห็นนี่คือบรรยากาศทุกวันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
ครับเรื่องปกติ
หากใครไม่ถนัดที่จะเล่นแบบผาดโผนพักเหนื่อยจากการเล่นเซิร์ฟสเก็ตหรือผู้ปกครองที่เข้ามาเฝ้ารอลูกหลานเล่นในตอนเย็นก็สามารถมาใช้พื้นที่ในส่วนของห้องสมุดเล็กๆที่ตั้งอยู่ในอาคารเดียวกันนี้ได้ อื้อหือคือดีอะ
หลานไปบอกว่าแม่ตรงนั้นนะเขามีที่สเก็ตเขาเล่นเลยนะ เด็กๆไปเล่นกันอยู่เห็นเขาให้เล่นเขาแล้วเสียตังค์ไหมเขาไม่เสีย เขานึกว่าแรกๆเขาอาจจะให้ไปเล่นฟรีหรือว่าทีหลังเขามาตั้งเขาอาจจะเก็บตังค์คือเข้าใจอย่างนี้ไงแต่ว่าเขาบอกไม่แม่ไปเล่นฟรีเลย
มันดีตรงที่ว่าเด็กไม่ไปเล่นแบบไร้สาระไง แล้วก็พวกยาอะไรไม่เล่นเลยไปเล่นตรงนั้น ต่างคนต่างซื้อสเก็ตมาเล่นมันก็เด็ก มีพลังอยากจะเล่นเองอ่ะเห็นชอบบางเด็กชอบอยากจะเล่นก็เล่นแล้วเก่งนะเล่นแล้วได้เก่งอ่ะ
มันก็ ดีมากกว่าไม่ดีเพราะเด็กได้ออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ได้ฝึกทักษะอะไรหลายๆอย่าง
ลานสเก็ตกำปงกู จังหวัดปัตตานี ไม่ได้เป็นเพียงสนามเด็กเล่น หรือพื้นที่สาธารณะที่เชิญชวนให้ผู้คนเข้าไปใช้พื้นที่เท่านั้นนะครับ แต่การเกิดขึ้นของสนามแห่งนี้ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชุมชน เด็กๆได้เรียนรู้ทำความเข้าใจกติกาของการอยู่ร่วมกัน รู้จักแบ่งปัน และก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และความสนุกสนานอีกด้วย การสร้างพื้นที่สาธารณะที่นี่อาจเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่มีความน่าสนใจ และก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทำให้เกิดการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ของตนเองได้ทั่วไทย
ว้าว ก็ถือว่าเป็นไอเดียในการพัฒนาชุมชนที่ยอดเยี่ยมและสร้างสรรค์มากๆเลยนะคะ การที่มีพื้นที่แบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยได้มีพื้นที่ในการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เรียนรู้การเข้าสังคม นอกเหนือจากการเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังห่างไกลจากยาเสพติดด้วยละค่ะ เจน่านะคะเป็นคนหนึ่งเลยที่สนับสนุนนะคะ อยากให้ประเทศไทยมีพื้นที่แบบนี้อีกเยอะๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะจากจังหวัดปัตตานีค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดยะลานะคะ ที่นี่ค่ะเขาเปิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน หลังจากที่สถานการณ์โรคระบาดเริ่มดีขึ้นค่ะ และสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็กลายมาเป็นเลนด์มาร์คแห่งใหม่ ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ไปชม sunset หรือพระอาทิตย์ตกดินของสองแผ่นดินด้วยกันค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
แสงพระอาทิตย์ยามเริ่มคล้อยลับขอบฟ้า ทาบแสงทองทั้งสองแผ่นดินไทยและมาเลเซีย ในอำเภอเบตงจังหวัดยะลา และรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย เป็นมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากหลากหลายพื้นที่ให้มาเยือนเลนด์มาร์คแห่งใหม่ในอำเภอเบตง เพื่อชมความงามของพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าสองแผ่นดิน ที่จุดชมวิวถนนเลียบแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ชุมชนบ้านกะเปะฮูลูอำเภอเบตง นายอนุเทพวัฒนาวิสุทธิ์ชาวอำเภอเบตงเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่พลาดที่จะมาบันทึกภาพที่นี่ นายอนุเทพเล่าว่าปกติที่นี่จะเกิดปัญหาดินสไลด์ปิดทับเส้นทางบ่อยครั้ง เจ้าหน้าที่จึงเข้ามาซ่อมแซมด้วยการใช้แผ่นปูนซีเมนต์โบกทับ จึงไม่เคยคิดว่าจะกลายเป็นภูเขาปูนที่มีทิวทัศน์สวยงามและเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอเบตงค่ะ
ก็ดีใจนะครับ ดีใจแล้วก็
อืม
คนมาเยอะแยะ
อืมเห็นบรรยากาศแล้วเป็นไงบ้างพี่หมายถึงพอเห็นคนเห็นเด็กวัยรุ่น
โอ้ตกใจทำไมคนเยอะอย่างนี้
กะแอเนาะหรือนางแอเนาะบาราเฮงแม่ค้าจำหน่ายอาหารเร่งมือทำรอจักหรือที่มักเรียกกันว่าสลัดมาเลซึ่งมีส่วนผสมทั้งแตงกวาสับปะรดมันแก้วงาขาวมะม่วงและราดน้ำรอจักที่สั่งมาจากประเทศมาเลเซียกลายเป็น signature อาหารเฉพาะถิ่นรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆคล้ายน้ำปลาหวานแบบไทยๆ กะแอเนาะบอกว่าช่วงสองปีที่มีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ชาวบ้านที่เคยทำงานในมาเลเซียหรือโรงงานต่างๆต้องตกงานบางคนไม่มีรายได้เลยการได้มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในชุมชนทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นขณะที่ผู้นำชุมชนก็พยายามเข้ามาจัดการรูปแบบการท่องเที่ยวทั้งการบริการจัดการขยะและพื้นที่สำหรับคนที่ต้องการกางเต็นท์ค้างคืนเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนค่ะ
ทำให้สร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็ให้ชาวบ้านในกะแปะฮูลูได้มีรายได้ทุกคนนะคะ ประธานบอกว่าให้ชาวบ้านในชุมชนกะแปะฮูลูมาขายที่นี่ แล้วก็เลยดีใจเนาะ
ก็ผม ไม่เคยคาดฝันมาก่อนนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมพระอาทิตย์ตกมั่ง แล้วก็ทางต่างจังหวัดก็มามาดูมาอะไรเห็น ช่วงโซเชียลจะเป็นความโซเชียลนี่มันจะได้กระจายข่าวได้เร็วมากเลยครับ
ภูเขาปูนเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่เกิดจากความได้เปรียบด้านภูมิประเทศของอำเภอเบตงที่เป็นภูเขาสูงชันทำให้หลายพื้นที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกยามค่ำที่สวยงามช่วงเช้าก็เต็มไปด้วยทะเลหมอกที่มีเกือบตลอดทั้งปี
ก็ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างน่าทึ่งมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ ก็หวังว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ จะกลายมาเป็นหมุดหมายใหม่ ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ เดินทางไปชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เหมือนกับที่ไปที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวได้อีกครั้ง ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก และสามารถรับชมรายการของเราผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ แอล ที วี สี่ สามารถส่งคำแนะนำมาได้ค่ะที่อีเมล have a news day at a l t v dot t v แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะที่ ไลน์ at เอ แอล ที วี สี่ ค่ะ วันนี้เจน่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย